ครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาดู Power amp นะครับ Power amp ที่เข้ามาใหม่นะครับ มันจะมีอยู่ 3-4 แท่นนี่แหละครับสวยๆครับ เป็นรุ่นยี่ห้อ SAE นะครับนี่ครับ3แท่นนะครับสวยๆเลยครับ มีรุ่น PX5 PXM5 นะครับ แล้วก็ PXM10 แล้วก็ PXM 10X นะครับนี่ครับสวยๆครับ 10X ตัวบนนี่ราคาอยู่ที่ 9,500 ครับ ตัวล่างนะครับ ราคาอยู่ที่ 8,500 ตัวกลางนะครับ ตัวล่างคือตัวกลาง แล้วก็ล่างสุดนะครับ ล่างสุด PXM5 ราคาอยู่ที่ 5,000 5,900 5,000 5,500 ก็ได้อยู่ครับ 5,500 นะครับ สนใจก็ทักทายเข้ามาครับ3แท่นนี้นะครับ นะครับ โอเคนะครับ สอบถามมาได้ครับ ร้านเทคคอมแอนด์ซาวด์อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม เบอร์โทร 0932093195 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ